เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 คนไทยได้เห็นภาพแห่งความประทับใจ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเหรียญรางวัล การแข่งขันกีฬาเรือใบ ประเภทเรือคีลโบ๊ท SSL 47 ในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ ครั้งที่ 33 ที่โอเชียนมารีนายอชต์คลับพัทยา อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี และทรงส่งเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเรือใบ เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณพื้นที่การแข่งขัน จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับโรงแรมโอเชียนมารีนาพัทยา แล้วเสด็จเข้าห้องประทับรับรอง ในวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และทีมเรือใบ SSL 47 ทีมชาติไทย ได้ทำการแข่งขันเรือใบ ในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 พ.ศ. 2568 รอบชิงชนะเลิศ ร่วมกับนักกีฬาจาก 4 ชาติ ที่เข้าร่วมการแข่งขัน ได้แก่เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และเมียนมา วันนี้นอกจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะทรงทำหน้าที่สำคัญบนเรือ ด้วยการเป็นนักกลยุทธ์และ navigator อันเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญยิ่งแล้ว ยังทรงช่วยบังคับหางเสือเพื่อให้เรือแล่นไปยังทิศทางที่กำหนดได้อย่างรวดเร็ว โดยในวันนี้ทีมชาติไทยยังคงโชว์พลังความสามัคคี จนสามารถเข้าเส้นชัย race ที่ 8 ได้เป็นอันดับหนึ่งด้วยเวลา 41 นาที 31 วินาที ตามด้วยทีมอันดับ 2 คือมาเลเซียและอันดับ 3 เมียนมา ซึ่งรวมผลการแข่งขันรวมทั้ง 8 race นักกีฬาเรือใบทีมชาติไทย คว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จ เมื่อเสร็จสิ้นการแข่งขัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยเรือใบ ไปยังท่าเรือโอเชียนมารีนายอชต์คลับพัทยา ในโอกาสนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉายพระบรมฉายาลักษณ์ ร่วมกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นักกีฬาเรือใบทีมชาติไทย และคณะทีมเรือใบทีมชาติไทย และพระราชทานช่อดอกไม้ แสดงความยินดี แก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทย เวลา 17:58 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณพิธีพระราชทานเหรียญรางวัล การแข่งขันกีฬาเรือใบ ในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 พิธีกรดำเนินรายการกราบบังคมทูลเบิกนักกีฬาเรือใบ ที่ได้รับเหรียญรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ประเทศเมียนมา รองชนะเลิศอันดับ 2 ประเทศมาเลเซีย และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเป็นตัวแทนนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทย ชนะเลิศอันดับ 1 เข้ารับพระราชทานเหรียญรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 และตุ๊กตามาสคอตการแข่งขันจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงร่วมพิธีเชิญธงชาติ ทีมชนะเลิศอันดับ 1 รองชนะเลิศอันดับ 2 และรองชนะเลิศอันดับ 3 ขึ้นสู่ยอดเสา เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังแท่นรางวัลนักกีฬา เพื่อฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และนักกีฬาที่ได้รับรางวัลทั้ง3ชาติ สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังกองการบินทหารเรือ สนามบินอู่ตะเภา กองเรือยุทธการ อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร